สุดารัตน์ย้ำค่ะไทยสร้างไทยคือทางรอดของประเทศขอประชาชนช่วยกาเบอร์สามสิบสองและผู้สมัครของพรรคหากเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยค่ะและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น โดยย้ำว่าพรรคไทยสร้างไทยพร้อมแล้วที่จะพาประเทศออกจากสงครามแย่งชิงอำนาจการเมืองสองขั้วซึ่งยาวนานมากว่า สิบเจ็ด ปีจนทำให้เกิดการรัฐประหารถึงสองครั้งค่ะประเทศเดินหน้าต่อไม่ได้และก็มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็น last war และเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามการเมืองครั้งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมและไม่ว่าฝ่ายใดในสองขั้วชนะประชาชนก็เป็นผู้แพ้อีกครั้งซึ่งพรรคไทยสร้างไทยจึงขอเป็นทางรอดของประเทศเพื่อนำชัยชนะมาสู่ประชาชนซึ่งพรรคมีจุดยืนที่ชัดเจนก็คือประชาธิปไตยเพื่อประชาชนและมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่สนับสนุนเผด็จการอย่างเด็ดขาดและพรรคไทยสร้างไทยเองจะขอเป็นทางรอดของประเทศโดยเปลี่ยนพลังความขัดแย้งให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดหากคนไทยยังต้องการอยู่กับการเมืองแบบเดิมๆเช่นนี้ต่อไปก็ให้เลือกพรรคอื่นแต่ถ้าต้องการความเปลี่ยนแปลงตามแนวทางที่พรรคได้นำเสนอก็ขอให้เลือกพรรคไทยสร้างไทยเบอร์สามสิบสองและผู้สมัครจากพรรคไทยสร้างไทยทุกเขตทั่วประเทศ ส่วนชวนเมื่อคืนนี้โชว์ลีลาปราศัยหาเสียงตลาดท่าดินแดงค่ะช่วยสิริภาอินทรวิเชียรอ้อนประชาชนช่วยเลือกทั้งคนทั้งพรรคช่วยส่งเสริมคนดีเข้ามาทำหน้าที่ ในชวนหลีกภัยอดีตประธานรัฐสภาค่ะเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ตลาดท่าดินแดงที่เขตคลองสานนะคะช่วยนางสาวสิริภาอินทรวิเชียรผู้สมัครสสกทมหมายเลขสิบเอ็ดเขตธนบุรีคลองสานและราชบูรณะของประชาธิปัตย์หาเสียงค่ะซึ่งถือว่าเป็นการหาเสียงที่ประเดิมช่วยพรรคหาเสียงเลือกตั้งเป็นเขตแรกของกทมเลยหลังมีการยุบสภาซึ่งในชวนนะคะเดินพบปะประชาชนและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปึงเถ่ากงมาพร้อมนำนางสาวสิริภาผู้สมัครของพรรคเดินแจกเอกสารแนะนำตัวที่ตลาดท่าดินแดงค่ะซึ่งก็มีประชาชนมาขอถ่ายรูปมาสวัสดีทักทายกันเป็นจำนวนมากซึ่งการลงพื้นที่หาเสียงของในช่วงครั้งนี้นะคะก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายค่ะใช้ไมโครโฟนเดินปราศัยในตลาดโดยขอให้ทุกคนยึดแนวพระบรมราโชวาทส่งเสริมคนดีให้คนดีไปปกครองบ้านเมืองเราอาจจะไม่รู้ว่าคนนั้นดีหรือไม่ดีพรรคการเมืองก็เช่นกันทุกพรรคก็มีนโยบายที่ดีทั้งนั้นแต่จะดีหรือไม่ดีนั้นพิสูจน์ได้จากการทำงานว่าทุจริตหรือโกงกินพร้อมกับย้ำถึงสถาบันทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ที่อยู่มาได้ถึงวันนี้ครบเจ็ดสิบเจ็ดปีด้วยการยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตจึงขอให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์เลือกผู้สมัครของพรรคเข้ามาทำหน้าที่ค่ะ ทางนี้ในชวนก็แนะนำให้ชาวคลองสานค่ะได้รู้จักนางสาวสิริภาอินทรวิเชียรผู้สมัครของพรรคนะคะที่เคยเป็นผู้ช่วยของตนมาก่อนระหว่างที่เป็นประธานสภามาสี่ปีค่ะแล้วก็บอกว่าตนเองเป็นผู้สนับสนุนให้นางสาวสิริภาลงสมัครเพราะเห็นว่าเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะจึงขอประชาชนช่วยกันเลือกค่ะ ไปดูเรื่องของฝุ่นกันต่อเลยค่ะเชียงใหม่ตอนนี้ติดอันดับหนึ่งของโลกค่ะค่า พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งต่อเนื่อง เอ คิว ไอ วันนี้ สามร้อยยี่สิบสี่ ส่วนกรุงเทพก็อยู่อันดับ สิบเก้า ของโลกเลยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานวันนี้นะคะเว็บไซต์ ไอ คิว Air รายงานคุณภาพอากาศจากทั่วโลกค่ะเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกานะคะเมืองที่มีคุณภาพแย่ที่สุดอันดับหนึ่งวันนี้เชียงใหม่เลยค่ะ เอ คิว ไอ สามร้อยยี่สิบสี่ อันดับสองลาฮอร์ปากีสถาน เอ คิว ไอ หนึ่งร้อยหกสิบแปด และอันดับสามเซี่ยงไฮ้ของจีน เอ คิว ไอ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ค่ะส่วนกรุงเทพมหานครนะคะอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของโลกค่ะ เอ คิว ไอ เก้าสิบแปด ส่วนเรื่องของสถานการณ์ไฟป่านะคะล่าสุดนายพงษ์สวัสดิ์ธีระวัฒนกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกได้เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนอุณหภูมิค่อนข้างสูงทางอบต.เขาพระในฐานะหน่วยเฝ้าระวังป้องกันแก้ปัญหาอัคคีภัยไฟป่าและหมอกควันระดับท้องถิ่นมีการวางแผนแก้ปัญหาในอนาคตแบบยั่งยืนค่ะคือจะเพิ่มความชื้นในพื้นที่ป่าด้วยการทำอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กทำธนาคารน้ำใต้ดินในพื้นที่ป่าทำแนวกันไฟตามความเหมาะสมและความจำเป็นในหลายๆพื้นที่เสี่ยงซึ่งการดำเนินการต่างๆนะคะอาจจะมีข้อจำกัดบ้างในเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบต่างๆของแต่ละหน่วยงานจึงมีข้อเสนอต่อกรมกระทรวงรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะสะท้อนปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นโดยตรงกับประชาชนในกระบวนการทางกฎหมายให้มีความยืดหยุ่นให้เข้ากับสภาพปัจจุบันและก็ขยายตัวเมืองของบ้านเรือนประชาชนในตำบลเขาพระด้วยค่ะ ส่วนสภาพอากาศช่วงนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่หกแล้วนะคะเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนก็ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงเก้าเมษายนนี้ โดยบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นตอนนี้ค่ะเป็นกำลังปานกลางจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวและก็เวียดนามตอนบนคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานบ้านเรากับทะเลจีนใต้ในวันนี้ค่ะหลังจากนั้นค่ะก็จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกภาคกลางซึ่งรวมกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ภาคเหนือตามลำดับจะส่งผลให้ลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นในขณะที่ประเทศไทยเราอากาศร้อนถึงร้อนจัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะซึ่งเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงลูกเห็บตกมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยนะคะขอให้ประชาชนระมัดระวังในช่วงนี้กันค่ะกรุงเทพปริมณฑลวันนี้ค่ะอากาศร้อนนะคะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแต่ก็มีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่วันนี้อุณหภูมิสูงสุดค่ะ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเลยค่ะ ไปดูประเด็นทางเศรษฐกิจกันค่ะรัฐบาลยืนยันนะคะเงินเฟ้อยังอยู่ในอัตราต่ำค่ะร้อยละ สามจุดเจ็ดเก้า รั้งอันดับ ยี่สิบ ของโลกพบชะลอตัวลงต่อเนื่อง นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยถึงสถานการณ์เงินเฟ้อของประเทศไทยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะซึ่งมีแนวโน้มชะลอตัวอย่างต่อเนื่องโดยต่ำเป็นอันดับ ยี่สิบ ของโลกและเป็นอันดับสองของอาเซียนซึ่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกค่ะว่าสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดเผยอัตราเงินเฟ้อทั่วไปค่ะอยู่ที่ระดับร้อยละ สามจุดเจ็ดเก้า โดยชะลอตัวลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองมีปัจจัยสำคัญจากการชะลอตัวของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นเพียงร้อยละ ห้าจุดศูนย์สาม ตามสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกส่วนสินค้ากลุ่มอาหารสดหลายชนิดค่ะเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมปีหกหกก็มีราคาลดลงทางนี้คาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อของไทยนะคะจะชะลอตัวลงต่อเนื่องตามราคาสินค้าในกลุ่มอาหารสดหลายรายการค่ะที่คาดว่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกค่ะที่อยู่ในระดับต่ำกว่าปีที่ผ่านมาด้วยรวมทั้งการส่งออกของไทยก็มีแนวโน้มลดลงตามอุปสงค์โลกและดำเนินนโยบายการเงินแบบเข้มงวดก็ส่งผลต่อการขยายตัวของเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงถ้าเทียบกับทั่วโลกแล้วนะคะพบว่าอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบ จาก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เขตเศรษฐกิจที่มีการประกาศตัวเลขออกมาค่ะโดยต่ำเป็นอันดับที่สองของอาเซียนนะคะนี่เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมทางนี้กระทรวงพาณิชย์เองก็ยังคงคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจะอยู่ที่ระหว่างร้อยละ สอง ถึงร้อยละ สาม ค่ะซึ่งก็เป็นอัตราที่สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะทางนี้รัฐบาลก็มุ่งหวังที่จะแก้ปัญหาราคาสินค้าอุปโภคบริโภคและพลังงานให้สมดุลนะคะให้เป็นไปตามสถานการณ์โลกเพื่อประโยชน์ของประชาชนและก็รักษาอัตราเงินเฟ้อของไทยที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงค่ะโดยจะมีการกำหนดมาตรการการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ ไปปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะจีนตอบโต้ผู้นำไต้หวันนะคะหลังเข้าพบประธานสภาสหรัฐส่งเรือรบเฮลิคอปเตอร์ประจำการช่องแคบลั่นใช้มาตรการที่จริงจังค่ะเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะคะว่าจีนประณามการพบกันของนางไฉอิงเหวินผู้นำไต้หวันกับนายเควินแมคคาทีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่ลอสแองเจลิสค่ะว่าขัดต่อหลักการจีนเดียวที่สหรัฐรับรองมาหลายสิบปีพร้อมส่งเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำหนึ่งลำเรือรบสามลำไปปฏิบัติการอยู่ใกล้เกาะไต้หวันด้วยค่ะเพื่อเป็นการตอบโต้ในทันทีซึ่งคล้ายกับเมื่อครั้งผู้นำของไต้หวันต้อนรับนางแนนซีเพโลซีอดีตประธานสภาสหรัฐเมื่อหนึ่งปีก่อนค่ะจีนก็ตอบโต้ด้วยการเปิดการซ้อมรบที่ใหญ่ที่สุดรอบๆเกาะไต้หวันเลยค่ะ ซึ่งรายงานระบุนะคะว่าผู้นำไต้หวันได้พูดคุยกับนายแมคคาทีแสดงความขอบคุณที่ให้การสนับสนุนและร่วมหารือแสดงออกถึงการสนับสนุนที่ไม่เปลี่ยนแปลงสร้างความมั่นใจให้กับชาวไต้หวันว่าจะไม่โดดเดี่ยวและการประชุมกับเจ้าหน้าที่สหรัฐมีความสำคัญต่อสันติภาพในภูมิภาคและก็เรียกร้องให้จีนนั้นอยู่ในความสงบสามารถใช้ความยับยั้งชั่งใจและไม่แสดงออกมากจนเกินไปค่ะขณะเดียวกันนะคะกระทรวงกลาโหมไต้หวันเขาก็แถลงว่าตอนนี้พบเครื่องบินของกองทัพจีนหนึ่งลำเรือรบกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนสามลำมาอยู่รอบๆไต้หวันแล้วค่ะขณะที่สำนักงานความปลอดภัยทางทะเลมณฑลฝูเจี้ยนของจีนก็บอกว่าอยู่ระหว่างปฏิบัติการลาดตระเวนทางทะเลในพื้นที่ตอนเหนือและตอนกลางของช่องแคบไต้หวันเป็นเวลาสามวันแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้สหรัฐก็เรียกร้องให้จีนค่ะยุติการกดดันทางการทหารทางการทูตและเศรษฐกิจต่อไต้หวันดำเนินการทางการทูตอย่างมีความหมายแทนโดยยืนยันสหรัฐจะยังคงรักษาช่องทางการสื่อสารแบบเปิดเพื่อป้องกันความเสี่ยงต่างๆแต่จีนเองก็แสดงความหนักแน่นค่ะที่จะใช้มาตรการที่จริงจังเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและก็บูรณภาพแห่งดินแดนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News